ว้าวว้าวว้าวเพลงใหม่ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะครับ ใจเสาะบนเกาะนาคี แค่ได้ยินชื่อเพลงก็รู้สึกแบบขนลุกเลยนะ เราชอบน้องอ๊ะอายเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ พอเราเนี่ยเห็นข้อมูลอัปเดตของน้องอ๊ะอายล่าสุดเนี่ยเราก็ไม่พลาดที่จะมาบอกแฟนๆเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปล่อย เอ็ม วี ตัวเต็มในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ฟังพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะฮะ คำหล่าเอ้ย คำว่าฮักของอ้ายว่าวออกมาจากใจพี่เจ้าอยู่ เดียวทอนิไผเล่าสิซ้ำคำให้เริ่มใหม่ สาคำหล่าเริ่มใหม่สาอย่าเศร้าตรม ถ้าฮักเขาแล้วคืนขมเปิดใจ ชมคนยืนข้างใจอ้ายนั่นบ่ห่างไกลนะครับ นี่ก็คือคำกล่าวของนกพงศกร พระเอก เอ็ม วี ของน้องอายสกุณาพรนะครับ ยังไงก็ต้องไปติดตามชมแล้วล่ะนะ กับเพลงใหม่ของน้องอายสกุณาพรแห่งเสียงวิหกนกพงศกรนะครับ กับเพลงที่ชื่อว่า ใจเสาะบนเกาะนาคีนั่นเองนะ ใครที่ชอบสไตล์หมอลำอินดี้หรือจะเป็นหมอลำที่มีทำนองร้องคำกลอนก็ลองฟังน้องอ๊ะอายร้องก่อน แล้วคุณจะโดนตกแน่นอน เพราะเด็กคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความสามารถนะครับ แอดดิวเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยใครที่เป็นแฟนเพลงหมอลำนะครับ คนที่ดูหมอลำเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนอีสานเนาะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนอีสาน อันนี้เรารู้รู้กันอยู่นะครับ แต่ว่าบางคนที่เป็นคนภาคอื่นๆ เขาก็ชอบดูหมอลำก็มีเยอะไปนะสำหรับคนที่ชอบน้องอาอายอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะติดตามข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับอายสกุณาพรแห่งวงเสียงวิหก ดูการอัปเดตจากแอดมินเบิร์ดนะครับ ดูการอัปเดตจากตามเพจต่างๆ ดูข้อมูลจากช่องของแอดดิวบ้างนะครับ หรือจะผ่านพ่อนกพงศกรนะครับ ในการถ่ายคลิป story ต่างๆ ที่ออกมาสู่สาธารณชนนะครับ ยังไงก็เข้าไปติดตามได้เลยเนาะ ส่วนเรื่องงานเพลงนะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ย้ำ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปล่อยพร้อมกัน เร็วๆนี้แน่นอนนะ พร้อม เอ็ม วี สวยๆนะครับ แล้วก็พ่อนกพงศกรกับนางเอก เอ็ม วี เนี่ยก็จะมาพูดถึง เอ็ม วี นี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราไปปั่นวิวด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราคนไทยควรสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะ แล้วก็รักษาวัฒนธรรมเพลงของทางภาคอีสานไว้สำหรับลูกหลานอีสานทุกๆท่านด้วยนะครับ ยังไงก็วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมภาคอีสานสำคัญที่สุด เรารักษากันไว้ก็จะไม่ไปไหนนะครับ